ไทยโต้เต็มรูปแบบ F-16 ทิ้งระเบิด รถถังเคลื่อนพล ยึดจุดยุทธศาสตร์ทั่วแนวชายแดน กองทัพบกโดยกองทัพภาคที่ 2 สรุปสถานการณ์การปฏิบัติการตอบโต้ของฝ่ายไทย ต่อการโจมตีจากกัมพูชา โดยรายงานล่าสุดเมื่อเวลา 15 นาฬิกา พบว่าไทยใช้ทั้งกำลังทางบกและอากาศเข้าตอบโต้แบบเต็มรูปแบบในหลายจุดตลอดแนวชายแดน ในพื้นที่ช่องบกทั้งสองฝ่ายยังคงตรึงกำลัง ขณะที่บริเวณช่องอานม กองทัพอากาศส่งเครื่องบิน F-16 เข้าทิ้งระเบิดที่ตั้งกองกำลังกัมพูชา ขณะเดียวกันในพื้นที่ซัมแต่อกันทรัก ฝ่ายไทยใช้รถถังเข้าตีเพื่อยึดพื้นที่คืน จุดตรวจการภูผีตรงข้ามปราสาทโดนตวน ได้รับคำสั่งใช้ F-16 จากฝั่งช่องตาเท่า เข้ากระทำการโจมตีเป้าหมาย ส่วนที่เขาสัตตาโสม ไทยสามารถทำลายรถถังกัมพูชาได้จำนวน 2 คัน บริเวณเขาพระวิหาร วัดแก้วสิขาคีรีสวาระ มีการใช้รถถังระดมยิงเปิดทาง ก่อนส่งทหารราบเข้าไปยึดพื้นที่ ขณะที่จุดยุทธศาสตร์ภูมะเขือ กำลังของไทยสามารถทำลายกระเช้าส่งกำลังบางส่วนของกัมพูชาได้แล้ว ในพื้นที่ช่องจอม การสู้รบยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องระหว่างทั้งสองฝ่าย ส่วนบริเวณปราสาทตาควาย ฝ่ายกัมพูชาวางกำลังแน่นหนา แต่ไทยได้เปิดฉากเข้าตีระลอกที่ 2 เพื่อผลักดันออกจากแนวเขต ขณะที่ปราสาทตาเมือนธม กองกำลังไทยยังตรึงแนวอย่างมั่นคง ขณะที่กัมพูชาพยายามรุกเข้าตีซ้ำหลายระลอก รายงานจากเพจกองทัพบกท่านกระแส ย้ำชัดว่าเหตุปะทะครั้งนี้ฝ่ายกัมพูชาเปิดฉากก่อน โดยฝ่ายไทยดำเนินการตอบโต้ตามหลักการป้องกันประเทศ โดยยุทธวิธีครบวงจร ทั้งกำลังรบภาคพื้นดิน และการโจมตีทางอากาศ โดยยึดหลักไทยรักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาดอย่างเคร่งครัด